KBTG เนี่ยครับเราเริ่มการทำ transformation ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็จนกระทั่งปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยครับเราสามารถบรรลุเป้าหมายได้เร็วกว่าที่เราตั้งไว้ถึง สอง ปีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ transformation ของตัว infrastructure และโครงสร้างพื้นฐานของเราทำให้เราสามารถรองรับ transaction นะครับที่คิดเป็น หนึ่งจุดสาม เท่าของ จี ดี พี ประเทศไทย market share สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ transaction นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเรามีลูกค้าถึง ยี่สิบสอง ล้านคนนะเป็น number one แต่เรากลับสามารถเป็นธนาคารที่มีเสถียรภาพที่สุดนะครับ แต่การ transformation มันเหมือนการผจญภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับนะดังนั้นเนี่ยครับเฟสแรกของ KBTG เราจบไปแล้วใช้เวลาครึ่งทศวรรษเลยนะ ห้า ปี เรากำลังจะเข้าสู่ยุคถัดไปของเรา ซึ่งก็คือ ห้า ปีข้างหน้าของ KBTG ในการ transformation เข้าสู่ยุคที่เราเรียกว่า human first และ AI first นะครับเราต้องทำเรื่องของการ rewire องค์กรและ redesign องค์กรทั้งหมด และวิธีการทำงานที่อะไรครับอยู่รอบคนและ เอ ไอ เป็นศูนย์กลาง คือต่อไปคนและ เอ ไอ ทำงานร่วมกัน และเราออกแบบโครงสร้างองค์กร และออกแบบกระบวนการทำงานใหม่หมดเลย นั่นคือสิ่งที่ KBTG ตั้งเป้าไว้ใน ห้า ปี
ตอนนี้เนี่ยเราบอกว่า เอ ไอ ecosystem เนี่ยที่เรามองไว้คือมันจะไปผลักดันให้เกิด economy แบบใหม่นะครับที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับว่าจริงๆ เอ ไอ จะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับและสังคมในยุคถัดไปนะครับจะเพิ่ม จี ดี พี ช่วยความเป็นอยู่ให้กับให้กับสังคมให้กับประเทศนะครับหลายๆคนในในประเทศเราเชื่อว่าการเอา เอ ไอ เข้ามาเนี่ยจะมาช่วยปลดล็อกปัญหาต่างเหล่านี้ และช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะ develop economy แล้วก็ความเป็นอยู่ของของประเทศได้ดีขึ้น ซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่ทำเราก็จะยิ่งอาจจะนะครับถูกแซงจากประเทศอื่นด้วยที่เขาเห็นความสำคัญด้านนี้ เพราะงั้นเราก็เลยมองว่าการสร้าง เอ ไอ ecosystem เนี่ยนะครับเพื่อ drive เอ ไอ economy เนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันแก้ครับ ในเรื่องของคนนะครับเราก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างดีนะครับในเรื่องของการสร้าง connection นะระหว่างหน่วยงานวิจัยทางภาครัฐนะครับสถานศึกษาแล้วก็องค์กรนะครับส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยร่างหลักสูตรนะครับรับเด็กฝึกงานนะครับแล้วก็รับ เอ ไอ talent เนี่ยเข้ามาทำงานในองค์กรนะครับเรามีความร่วมมือกับ สถานศึกษาหน่วยวิจัยนะครับทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าแห่งนะครับผมแล้วก็มี เอ ไอ talent ที่เข้ามาจอยกับเราเนี่ยปีปีหนึ่งก็เป็นเป็น สิบ คนนะครับในเรื่องของการที่พัฒนาทางด้านของ เอ ไอ เราก็เป็นหนึ่งใน pioneer นะครับของการ develop in-house เอ ไอ แล้วเอามาใช้นะครับเป็น เอ ไอ ที่คนทำคนไทยทำคนไทยใช้นะครับเอามาใช้กับธุรกิจธนาคารของเรา แล้วก็เริ่มมีการ platformize แล้วก็มีการ commercialize ให้กับ partner ด้วยนะครับก็รวมไปถึง venture investment ที่เราช่วยอัดฉีด financial นะครับ investment เข้าไปทำให้ เอ ไอ ecosystem ของเมืองไทยเนี่ยนะครับ มี มีความคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็ทำให้คนไทยนะครับสตาร์ทอัพไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะ นำตัวนี้เข้ามา develop เทคโนโลยีเพื่อช่วยสังคมไทยประเทศไทยต่อไปครับ
ก็อย่างแรกเลยก็เรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับที่ใช้ในการทำ อี เค วาย ซี นะครับอันนี้อย่างเช่นเรื่องของการทำ Face Liveness Detection ซึ่งในการ detect ว่าเขาเป็นคนจริงหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เป็นเอ่อเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทย ที่ทำได้นะครับแล้วก็ได้มาตรฐานระดับโลก อีก สอง ตัวที่อยากจะ mention ในส่วนของตัว เอ ไอ Product นะครับได้แก่เรื่องของเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ็น แอล พี เอ่อ Natural Language Processing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เอาเรื่องของเสียงเนี่ย นะครับเราเข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไร เอามาใช้ในงาน call center นะครับส่วนเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนั่นคือในเรื่องของการทำพวก data analytics การวิเคราะห์ data ของธนาคารนะครับแล้วเอา data นั้นนะมาสร้างประโยชน์ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการปล่อย loan หรือว่าเรื่องของการแบบเสนอ product ใหม่ๆให้กับลูกค้า Service ใหม่ๆ ที่เอา เอ ไอ ไปใช้ นะครับอย่างเช่นเรื่องของเอ่อ Service ที่เน้นการให้บริการ end user เอ ไอ เนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจและก็ในการ offer ในสิ่งที่ลูกค้าอยากจะได้ อันที่สองคือในเรื่องของเอ่อในการทำพวกเอ่อ large language model คล้ายๆกับ ChatGPT และอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าอยากจะทำและคิดว่าทำสำเร็จนะครับในเรื่องของ human เอ ไอ interaction หมายความว่าเราจะทำยังไงที่ให้คนกับ เอ ไอ เนี่ยนะครับอยู่ร่วมกันได้
ตัวกสิกร X หรือ เค เอ็กซ์ เนี่ยครับมันเกิดมาเพื่อทำเรื่องของ Venture Builder ก็คือการสร้างธุรกิจใหม่ๆ ในกลุ่มของ เอ ไอ ซึ่งเป็น Umbrella หนึ่งใน เค เอ็กซ์ ครับ เอ ไอ Business ของเราที่เกิดขึ้นมาหมดอะครับเราจะเริ่มต้นจากฝั่ง KBTG เองก่อนนะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าเราต้องเข้าใจในตัว Product และเห็น Use Case นั้นจริงๆ รวมถึงได้เกิดการใช้งานและสร้าง Lesson Learn ก่อน ในภาพรวมนะครับ ของตัว เค เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ยมันคือการที่เราสามารถส่งผ่าน value ของ KBTG เนี่ยที่เป็น Product เนี่ยไปยัง partner ข้างนอกของเราได้อย่างได้อย่างดีเยี่ยมครับผมส่วนการต่อยอดต่อไปครับตอนนี้เราก็มีทีมงานเพิ่มเติมเข้ามาครับเพื่อสร้าง New เอ ไอ ขึ้นมา และตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำ Proof of Concept กับกับทางฝั่งเพื่อนพัฒนาของเรา KBTG นะครับแล้วเราก็มีแผนว่าอันนี้แหละครับจะเป็นตัวผลักดันให้ เอ ไอ Business ของเราในภาพรวมมันขยายใหญ่ขึ้นและ เขาเรียกว่ามันมีความแข็งแรงมากขึ้นในเชิงธุรกิจ แนวทางที่เราจะไปเลยเราทำลักษณะเป็น SaaS Software as Service เข้ามาคือเราสร้างเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมา เรามีการเชื่อมต่อลักษณะเป็น interface เข้าไปหาเขา มันทำให้ time to market เนี่ยจากเคยเป็นปีๆอะครับ มันเหลือประมาณ สาม เดือนก็สามารถขึ้น service ได้แล้ว
เค เอ็กซ์ วี ซี เองเนี่ยเรา base เราอยู่ที่ Southeast Asia เป็นหลักนะครับแล้วก็เน้นไปที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศแถบ Southeast Asia ดังนั้นการที่เราจะเข้าไปถึงดีลที่ดีที่สุดได้ทั่วโลกเนี่ยจำเป็นจะต้องที่ทำงานร่วมกับตัว Venture Capital Funds ทั่วโลกก็โดยหลักๆเราจะเน้นการลงทุนไปที่ ยู เอส ยู เค นะครับแล้วก็กลุ่มประเทศอื่นๆอย่างเช่นญี่ปุ่นกับเกาหลีเป็นหลักด้วยครับผมที่ผ่านมาในช่วงเริ่มต้นสอง สองปีแรกนะครับเราจะเน้นการลงทุนไปที่ตัว Blockchain หรือ เว็บ ทรี เป็นหลักนะครับในปีนี้เราจะเน้นการลงทุนที่ เอ ไอ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในปีนี้เราจะเป็น bridge นะครับเป็น gateway to Southeast Asia ให้กับ เอ ไอ ชั้นนำทั่วโลกนะครับสิ่งที่เขาอยากจะได้ที่สุดเนี่ยคือฐานลูกค้าครับคือเราไปลงทุนกับเขาแล้วบอกเขาว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็น best friend ที่จะพาเขาเข้ามา เข้าถึง Southeast Asia ไปถึงฐานลูกค้าไม่ว่าจะเป็น บี ทู บี หรือ บี ทู ซี
หน้าที่หลักของ KBTG คือการสนับสนุนวิสัยทัศน์ KBank ที่ต้องการเป็นธนาคารแห่งความยั่งยืน ด้วยยุทธศาสตร์ สามบวกหนึ่ง ภายใน สาม ปี
คือเราก็ยังคงยึดอยู่ใน regional tech best regional tech ใน Southeast Asia นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากความมุ่งมั่นในแง่ของเทคโนโลยีแล้วเราขยายไปแล้วตอนนี้ที่ทั้งเวียดนามจีน แล้วก็เรามี KBank อยู่ที่อินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นในแง่ของการที่จะ leverage technology expertise ด้วยกันเนี่ยแน่นอนเป็นกระแสเลยก็คือในเรื่องของ เอ ไอ เราทำมาหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย KBank เองก็มองในแง่ของเป็น data driven organization ที่ต้องว่า data นะคะเป็นหัวใจของเรา แล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดก็คือในเรื่องของ infrastructure security ต้องประกอบกันในแง่ของการที่จะ drive application แล้วก็ data ให้ได้ตามเป้าหมายค่ะ
KBTG เดินทางบนเส้นทางการ Transformation โดยไม่หยุดมาตลอดครึ่งทศวรรษ และจะเดินทางต่อในอีกครึ่งทศวรรษหน้า ด้วยความเร็วที่มากขึ้น ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุค เอ ไอ ยุคที่โลกจะถูกเปลี่ยนครั้งใหญ่อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อตั้งรับ แต่เพื่อสร้างผลกระทบจากเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนี้